ตอนนี้ขึ้นมา เที่ยวบนสะพานลอย
ไลฟ์สดเลยป่ะครับ
เมืองนี้ไอ้ไม่ใช่ ถ่ายวิดีโอเฉย เมืองนี้ยังเป็นกุ้ยหลินอยู่หรือเปล่า ใช่ไหม
อ่าอะไรนะก็ อะไรนะ ชัวอะไรชัวชัวอะไรเนี่ยชัวชัวอะไร
นั้นนั้นชั่ว
ชั่วนั้นชั่ว
อ๋อนี่ไง สัว อันนี้ก็อะไรเขาเนี่ย ไม้อะไรไม้มงคลหรือไม้อะไรครับ รู้เหมือนกัน รองเท้า ไม่มีตังไอ้หยวนซื้อหรอก อันนี้เขาเอาไปทำอะไร
ไอ้นี่เนี่ย
อ๋อ จอ แอล อี ดี เอ้ยมันนาขั้นบันไดนี่นะ เขามีนาขั้นบันไดตัวไหน สูงเล็กแบบภูเขา
สิบหยวน สิบหยวน
ก็ถ้านอนเล่นซื้อไปเล่นนะเด็ก
เอาไปให้หลานเล่น
เออ ผมไม่มีเงินสิบหยวนหรอก อันนี้ ของตลาด ที่ อะไรนะลืมละ หนานชั่ว
What what your name?
หนานชั่ว
What's your name? ซีซีจาง ซีจาง ซีจาง ซีจาง
ใช่หนานชั่วไหม เออ
เล่นเล่นเล่น เล่นเล่น
ตลาดคนเดินเมืองหยางชั่ว ลืมเอาไม้โซฟี่มา
炭烤榴莲又香又甜，香香甜甜的烤榴莲，过来品尝一下。炭烤榴莲又香又甜，香香甜甜的烤榴莲，过来品尝一下。
จะไปไหนหลวงพี่ หลวงพี่จะไปไหนเหรอ
เดินเดินเที่ยวเล่น
อ๋อไปเที่ยว พี่จะไปเที่ยวไหนอ่ะ หลวงพี่จะไปเที่ยวไหนอากาศร้อนจัดเลยนะตอนนี้
เดินไปโน่นแหละ เฮ้ย เดี๋ยวให้
แต่ก็มีคนพื้นเพด้วย
เดี๋ยว วาดรูปไหม
ไม่
สามสิบหยวน
ว้าย
ไม่ให้ให้ให้โยมเขาวาดให้หน่อย
บอกไม่เอา
ซื้อไปเถอะฝากหลาน
ไหนไหน
ฝากลูกฝากหลานซื้อไปเถอะ ซื้อเลย มีหลายร้าน
เอาหมัดเอาหมัด fifty
ที่หยวน
เอาหมัด ที่เขาสั่งไว้สั่งไว้ อะไร
ซ้ายดีกว่า
他嘞，他那个小服装，然后他不一定过来，我操，
ตรงนู้นไม่มีอะไรนะเปล่า
赢了。
ก็เดินกลับแล้ว
เฮ้ยเราออกไหนวะ
ไหน ย้อนย้อนกลับไป
โรงแรมออกซ้ายนะ
โรงแรมเราอยู่
ซ้ายซ้ายซ้ายไปกันแหละซ้าย
หน้าหน้าโรงแรมเรา
ซ้าย แล้วเดินข้ามอีก
ข้ามไปตรงนู้นมา
เราเดินฝั่งนี้เออฝั่งนี้ก็ได้
กดนี่หว่าโอ้ โชว์ สายโชว์ไม่ได้กด
เขาจะเพจอยู่ห้องที่เท่าไหร่
ฮะ
คุณได้เพจอยู่ห้องที่เท่าไหร่
ผม
อ่าชั้นห้า
เหมือนเซเว่นอ่ะ
เหมือนเซเว่นใช่
อยู่ชั้นไหน
อ่าเหมือนเซเว่น
อยู่ชั้นสามนั่นแหละ
ชั้นสาม
ชั้นสามนี่ไงสามสองหก
อืมไหนไหนไหน
เก้าสามสองหก
อ่าหยอด
อ่า
ไม่จะไปดูนี่ก็ได้แต่ก็ดูได้หลังสุดท้าย
ตู้อ้าวมีติดเหรียญอะหยอดเด้
นั่นแหละเก้าสามสองหก
ลาลาบูบูหยอดเด้แลกแลกแบงค์ได้หยอด
ไม่หยอดนะ
คีบคีบคีบ คีบแล้วหยอด
ไหน หลักล้านซื้อไปเถอะ ซื้อเลย มีหลายร้าน
เอาบัตรเอาบัตร fifty
เอฟซีหยวน
เอาบัตร